วินาทีเณรสายแนน ลูกชายคนโตบวชให้คุณย่า แม่ครูไพบูลย์หลังเสียชีวิต ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครูไพบูลย์แสงเดือน สามีของกระต่ายพรรณนิภา ได้ประกาศข่าวร้ายครั้งใหญ่ในชีวิตลูกผู้ชาย คุณแม่ได้เสียชีวิตแล้ว และในเวลาต่อมาเอ๋มิรา อดีตภรรยาของครูไพบูลย์ก็ได้โกนหัวลูกชายอย่างน้องสายแนน บวชเพื่อคุณย่าตอบแทนเป็นครั้งสุดท้าย โดยทางด้านเอ๋มิราอดีตภรรยาก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าช่างโกนผมไม่ค่อยดี แม่เลยต้องโกนเพิ่มเติมให้ ปกติสายแนนเป็นคนหวงผมมาก ครั้งนี้นางยอมโกนผม นางคงตั้งใจทำเพื่อย่าจริงๆ แฮชแท็กเจ้าเณรน้อยของแม่ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดภาพล่าสุดของเณรสายแนน หลังได้บวชให้คุณย่าอย่างแม่ของครูไพบูลย์หลังเสียชีวิต โดยงานนี้เณรสายแนนก็ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับคุณพ่อ แล้วก็แม่เลี้ยงอย่างกระต่ายพรรณนิภาเป็นครั้งแรกอีกด้วย